ยอมทนเดินหนทางเปลี่ยว บ่คิดเหนี่ยวรั้งใจอ้าย ใช่ว่าไม่รัก แต่น้องทำใจบ่ได้ ถึงแม้นฮักอ้ายเพียงใด ต้องเก็บซ่อนไว้เหลือเกินใจคม เอื้อนเอ่ยคำลาเช็ดน้อยน้ำตาเปื้อนหน้ายามจาก อุ่นกายเมื่อได้รู้จัก หนาวหนักเมื่อเรือลักลม ก้มหน้ายอมรับ อย่าเสียเวลาระทม น้องเป็นแค่เพียงสายลม พัดผ่านหัวใจอย่าได้จดจำ ผู้หญิงตัวน้อยๆประวัติด่างพร้อยแปดเปื้อน บ่อาจเป็นแม่ศรีเรือน คอยเตือนว่าตัวต้อยต่ำ โชคดีเด้ออ้ายเส้นทางหัวใจสองเฮามืดดำ ดึงใจบ่ให้ถลำ ย้อนชะตากรรมบุญน้องบ่พอ บ่ต้องหนักใจผู้หญิงมากมายยังรออ้ายอยู่ เพียบพร้อมเหมาะสมควรคู่ บ่อยู่ขวางทางดอกน้อ ฝืนยิ้มระอายแต่น้ำตาไหลท่วมใจหูบ่ รู้ดีตัวดี รู้ตัวว่าดีไม่พอ เก็บใจไว้รอชาติหน้าเด้ออ้ายเพลงค่ะทุกคน บุญบ่พอพ้อชาติหน้าเนาะ อ้ายดีเกินไปน้องขอถอนใจบ่กล้าข้องเกี่ยว ยอมทนเดินหนทางเปลี่ยว บ่คิดเหนี่ยวรั้งใจอ้าย ใช่ว่าไม่รัก แต่น้องทำใจบ่ได้ ถึงแม้นฮักอ้ายเพียงใด ต้องเก็บซ่อนไว้เหลือเกินใจคม เอื้อนเอ่ยคำลาเช็ดน้อยน้ำตาเปื้อนหน้ายามจาก อุ่นกายเมื่อได้รู้จัก หนาวหนักเมื่อเรือลักลม ก้มหน้ายอมรับ อย่าเสียเวลาระทม น้องเป็นแค่เพียงสายลม พัดผ่านหัวใจอย่าได้จดจำ ผู้หญิงตัวน้อยๆประวัติด่างพร้อยแปดเปื้อน บ่อาจเป็นแม่ศรีเรือน คอยเตือนว่าตัวต้อยต่ำ โชคดีเด้ออ้ายเส้นทางหัวใจสองเฮามืดดำ ดึงใจบ่ให้ถลำ ย้อนชะตากรรมบุญน้องบ่พอ บ่ต้องหนักใจผู้หญิงมากมายยังรออ้ายอยู่ เพียบพร้อมเหมาะสมควรคู่ บ่อยู่ขวางทางดอกน้อ ฝืนยิ้มระอายแต่น้ำตาไหลท่วมใจฮู้บ่ รู้ดีตัวดี รู้ตัวว่าดีไม่พอ เก็บใจไว้รอชาติหน้าเด้ออ้ายเพลงค่ะทุกคน บุญบ่พอพ้อชาติหน้าเนาะ อ้ายดีเกินไปน้องขอถอนใจบ่กล้าข้องเกี่ยว ยอมทนเดินหนทางเปลี่ยว บ่คิดเหนี่ยวรั้งใจอ้าย ใช่ว่าไม่รัก แต่น้องทำใจบ่ได้ ถึงแม้นฮักอ้ายเพียงใด ต้องเก็บซ่อนไว้เหลือเกินใจคม เอื้อนเอ่ยคำลาเช็ดรอยน้ำตาเปื้อนหน้ายามจาก อุ่นกายเมื่อได้รู้จัก หนาวหนักเมื่อเรือลักล่ม ก้มหน้ายอมรับ อย่าเสียเวลาระทม น้องเป็นแค่เพียงสายลม พัดผ่านหัวใจอย่าได้จดจำ ผู้หญิงตัวน้อยๆประวัติด่างพร้อยแปดเปื้อน บ่อาจเป็นแม่ศรีเรือน คอยเตือนว่าตัวต้อยต่ำ โชคดีเด้ออ้ายเส้นทางหัวใจสองเฮามืดดำ ดึงใจบ่ให้ถลำ ญ้อนชะตากรรมบุญน้องบ่พอ บ่ต้องหนักใจผู้หญิงมากมายยังรออ้ายอยู่ เพียบพร้อมเหมาะสมควรคู่ บ่อยู่ขวางทางดอกน้อ ฝืนยิ้มระอายแต่น้ำตาไหลท่วมใจฮู้บ่ รู้ดีตัวดี รู้ตัวว่าดีไม่พอ เก็บใจไว้รอชาติหน้าเด้ออ้ายเพลงค่ะทุกคน บุญบ่พอพ้อชาติหน้าเนาะ อ้ายดีเกินไปน้องขอถอนใจบ่กล้าข้องเกี่ยว ยอมทนเดินหนทางเปลี่ยว บ่คิดเหนี่ยวรั้งใจอ้าย ใช่ว่าไม่รัก แต่น้องทำใจบ่ได้ ถึงแม้นฮักอ้ายเพียงใด ต้องเก็บซ่อนไว้เหลือเกินใจคม เอื้อนเอ่ยคำลาเช็ดรอยน้ำตาเปื้อนหน้ายามจาก อุ่นกายเมื่อได้รู้จัก หนาวหนักเมื่อเรือลักล่ม ก้มหน้ายอมรับ อย่าเสียเวลาระทม น้องเป็นแค่เพียงสายลม พัดผ่านหัวใจอย่าได้จดจำ ผู้หญิงตัว
คิดมา